สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย รีวิวรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ วันนี้มี B2140 นะคะ ตัวธรรมดา 21 แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะคะ มาแนะนำเนาะเดี๋ยวหนูพาชมกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวนี้ 21 แรงม้าสวยๆนะคะ จดทะเบียนปีพ.ศ. 2560 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะสำหรับคันนี้ก็จดทะเบียนปี 60 เนาะไม่มีเล่มนะคะ ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ พอดีว่าเจ้าของเดิมเขาซื้อสดมานะคะ ซื้อของใหม่มาเลยนะคะ ซื้อเงินสดมาเลยก็ ไม่เอาเล่มนะคะ เจ้าของเดิมเขาไม่เอาเล่มมาเนาะ ก็แต่ว่ามีเอกสารการซื้อขายนะ มีเอกสารการซื้อขายมานะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้า คันบนหรือเรียกอย่างว่าคันโค้งนะคะ และอุปกรณ์ด้านหลังก็เป็นตาช้างเช่นกันนะ เป็นผานพวนนะคะ ผานพวนตาช้าง ตรงนี้ที่มันไม่มีฝาครอบนะคะ ที่เป็นมันจะต้องมีฝาครอบที่เป็นสีเทาๆน้ำเทาๆใช่ไหมคะ มันไม่มีนะคะ พอดีว่ามีปัญหาเรื่องการขนส่งนิดหน่อยเนาะ ก็ ตรงนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวทางร้านเราใส่ของใหม่ให้นะ เดี๋ยวไปซื้อของใหม่มาติดตั้งให้ใหม่นะคะ แล้วก็ ตรงไฟหน้านะคะ ตาไฟหน้าทางด้านขวาแตกนะคะ เดี๋ยวทางร้านเราก็ใส่ให้ใหม่เช่นกันนะคะ อันนี้หนูก็เอามารีบรีวิวนะคะ พอดีว่ารถมาถึงร้านปุ๊บ เราก็ล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ ก็เอามารีวิวกันเลยเนาะ มันมีไฟแตกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง ใส่ให้ใหม่นะคะ ลูกค้าได้ไปก็จะได้ไฟของใหม่ไปเลย แล้วก็จะได้ไปไอ้ที่ เป็นที่เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ <laughs> ไอ้ตรงนั้นอะนั่นแหละของใหม่นะคะ เดี๋ยวติดตั้งให้ไป2อย่างนะคะ น้ำไม้100กว่าๆนะ น้ำไม้100กว่าๆไอ้ตรงแผงตรงนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเราติดตั้งให้เป็นของใหม่เลยทั้ง2อย่างนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ เบาะหลังคาเนียบเลยตัวนี้นะคะ รถไม่ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแก่ณจุดใดๆนะคะ แต่ว่ามีเปลี่ยน2อย่างนะคะ ที่ว่าจะต้องให้ใหม่นะคะ ตรงไฟแล้วก็ตรงแผงนะคะ หน้าไมล์164 ชั่วโมงการทำงานนะคะ หน้าไมล์164 ชั่วโมงการทำงานที่เหลือเดิมทั้งหมดนะคะ สีสันตัวรถก็เป็นสีสันเดิม ล้อยางทั้ง4เส้นเป็นล้อยางเดิมหมดเลยคู่ตัวเบาะหลังคาเป๊ะสวยหมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านใดที่ได้ไปเนาะไม่ผิดหวังแน่นอน หัวน็อตก็ยังมีรอยมาร์กอยู่ทุกตำแหน่งเลยนะคะ รอยมาร์กยังชัดแล้วก็อยู่ทุกตำแหน่งเลย ล้อยางสวยหมดเลยนะคะ ทั้ง4เส้น สำหรับคันนี้นะคะ ปี 60 นะคะ แต่ว่าไมล์น้อยมากๆ เจ้าของเดิมเขาจอดแช่ซะเยอะนะคะ จอดแช่แบบไม่ได้ออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวหนูมีขึ้นรูปประกอบให้ดูเลย นี่จะเป็นแบบจอดแบบฝุ่นเกาะไว้เลยนะคะ อันนี้เป็นผานนะคะ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวนนะคะ เป็นผานพวนก็เป็นผานพวนตาช้างอีกเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็ได้อุปกรณ์ตาช้างทั้งหน้าทั้งหลังเลย สวยๆเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่จะเอาไปตัดหญ้าในไร่ในสวนนะคะ ไม่ได้ใช้ไอตัวผานพวนนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นหางตัดหญ้าได้นะคะ ยี่ห้อ WT นะ จะเป็นหางตัดหญ้าของใหม่ให้เป็นของใหม่เลยนะคะ พอดีของมือสองเราไม่มีนะคะ ก็ให้เป็นของใหม่ไปเลยสำหรับราคาตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นเนาะมาพร้อมใบมีดดันดินหน้า อุปกรณ์ด้านหลังนะคะ จะเลือกรับเป็นผานพวนตามคลิปนี้เลย หรือว่าจะเอาเป็นหางตัดหญ้าของใหม่นะคะยี่ห้อ WT เนาะเราให้เป็นราคาเดียวกันเลยนะคะ แต่อุปกรณ์ 2 ชิ้น อุปกรณ์ด้านหลังเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะราคาอยู่ที่ 210,000 บาท พร้อมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกค่ะ ราคาอยู่ที่ 210,000 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีนะ พร้อมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก พี่ๆท่านใดที่อยู่เกินไปกว่า 300 กิโลเมตรแรกนะคะ ก็เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้ค่ะ ที่เบอร์ 081-971-1186 ID Line น้ำตาล 2611 นะคะ พี่ๆท่านใดที่อยู่ไม่เกิน 300 กิโลเมตรนี้นะคะ ก็รับไปเลยนะคะ พร้อมส่งฟรีเนาะ 21 แรงม้าสำหรับตัวนี้ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เบอร์โทรศัพท์และก็ ID Line ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าจะมาชมสินค้าของจริงรบกวนแจ้งนะโทรมาก่อนนะคะ ว่าสินค้าตัวไหน จะมาชมตัวไหนวันไหนเวลาไหนนะคะเพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองเนาะจะได้ไม่เดินทางมาเสียเวลานะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่อยากจะจองกลางอากาศนะคะ จบออนไลน์เลยก็สามารถที่จะโอนมาจำมาจองกันได้นะ 1-2 หมื่นส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงถังตรงนี้นะคะที่เป็นสีขาวนะคะ ยังสะอาดใสอยู่เลยนะ มีรอยมาร์กติดอยู่ด้วยนะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบนะ แล้วก็ถูกใจกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ นี่ นี่ไฮดรอลิกก่อนนี่ หลัง ควรจะเข้าผิด